รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายชัยยาศรีโคตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝางวิทยา กลุ่มโรงเรียนดุลศาสตร์ฝางยางคำ โรงเรียนบ้านฝางวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเนื้อที่ หกสิบสี่ ไร่ สอง งาน หก ตารางวา เขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน มีนายชัยณรงค์มาศภูธร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวกัญชยาจันรือชัย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวนนักเรียน สองร้อยสิบสาม คน ครูผู้สอน สิบสี่ คน และบุคลากรอื่นจำนวน สี่ คน บริหารงานโดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี วิสัยทัศน์การบริหารงาน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ประสานหน่วยงานและชุมชนบนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้ม ไหว้ ทักทาย จิตอาสา เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนคุณธรรม นำความรู้ สู่ความพอเพียง ผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดการประเมิน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานจะมีภาระด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนดดังนี้ หนึ่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง การปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบาย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครอบคลุม ภารกิจหลักของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนงาน โครงการ มีตารางสังเกตการสอนของครู และการสะท้อนผลหลังการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาให้ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ พัฒนาหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตร หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมพัฒนาครู จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิคการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้มีการนำสื่อ ผลิตสื่อ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้เหมาะสมกับสถานการณ์ มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีโครงการนิเทศภายในโรงเรียน พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียน ที่สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาระบบประกันคุณภาพ และการรายงานผลการประเมินตนเองทุกปี หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้บ้านฝางโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเองอยู่เสมอ มีวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยหน้าเดียวเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง บริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ บริหารทั่วไป ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียน จากการมีส่วนร่วมของนักเรียนและภาคีเครือข่ายของผู้ปกครอง ให้การสนับสนุนการศึกษา มีครูผู้รับผิดชอบงานกิจการนักเรียน รายงานผลการดำเนินการทุกปี สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านเพื่อเป็นการรับทราบข้อมูลเชิงประจักษ์ และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนได้รับการคัดกรองด้านการเรียน ด้านความสามารถ ด้านพฤติกรรม ด้านครอบครัว ได้รับทุนจากกองทุนเสมอภาค สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ในการพัฒนา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามแผนงานโครงการ รายงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานวัตกรรม รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนของครู สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน มีโครงการกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชน ที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัย เข้าถึงได้ง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ จากเครือข่ายและผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการ ร่วมกับชุมชนและท้องถิ่นทางเว็บไซต์ และเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านฝางวิทยา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผ่านการอบรมโปรแกรม พัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ ซี เอส อี เลิร์นนิง ดอท โอ เบค ดอท จี โอ ดอท ที เอช ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ส่งผลงานเพื่อรับรางวัล ตามโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาแบบออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า ผลงานดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนดีเด่น สอง ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สาม ครูดีเด่น ได้แก่ นายสุภชัยสุการกิจ ครูผู้สอนสุขศึกษาและพละศึกษา นางสาวอนงรามณี ครูผู้สอนเพศวิถีศึกษา นางสาวปาริฉัตรนามทัศน์ ครูแนะแนว ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ชัยยาโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนบ้านฝางวิทยา สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เด็กและเยาวชนในยุคปัจจุบันจำนวนไม่น้อย ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การแข่งขันด้านเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าของวิทยาการใหม่ๆ และสภาพแวดล้อมที่ไม่สร้างสรรค์ในสังคม ทำให้มีพฤติกรรมแตกต่างไปจากเด็กและเยาวชนในอดีต ซึ่งทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และปัญหาต่างๆตามมา เช่น ไม่ชอบมาโรงเรียน ไม่เคารพกฎระเบียบของโรงเรียน ติดสิ่งเสพติด พฤติกรรมก้าวร้าวรังแกกันเอง เครียด ซึมเศร้า มองโลกในแง่ร้าย ชู้สาว ชอบมั่วสุมกันเป็นกลุ่ม ให้ความสำคัญกับตัววัตถุ มากกว่าความมีคุณธรรม เป็นต้น การดำเนินการมีนโยบายส่งเสริมการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบเพื่อช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมการศึกษาต่อ สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมอาชีพและลดการออกกลางคัน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนได้รับการคัดกรองด้านการเรียน ด้านความสามารถ ด้านพฤติกรรม และด้านครอบครัว ร้อยละหนึ่งร้อย สอง นักเรียนได้รับการเยี่ยมบ้าน เพื่อการรับทราบข้อมูลเชิงประจักษ์ และการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อย สาม นักเรียนได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากสถานศึกษาและหน่วยงานอื่นๆ ร้อยละเจ็ดสิบสี่ นักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม คน ได้รับทุนจากกองทุนเสมอภาค และทุนนักเรียนกลุ่มเปราะบาง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทุน สี่ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับการแนะแนวการศึกษาต่อ และแนะแนวอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ร้อยละหนึ่งร้อย ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้ ระดับชาติ โรงเรียนบ้านฝางวิทยา ผลงานภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวอนงรมณี ที่ปรึกษาภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต เด็กหญิงปานทิพย์คำบุญเกิด เด็กหญิงใจทิพย์คำบุญเกิด ผู้นำเสนอผลงานภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โรงเรียนขนาดกลาง การประกวด Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านฝางวิทยา เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนดุลสารฝางยางคำ เข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ จำนวน สิบเก้า กิจกรรม และเป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่ เข้าแข่งขันระดับชาติ จำนวน สาม กิจกรรมคือ กิจกรรมวรรณกรรมพิจารณ์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และทุกกิจกรรม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านฝางวิทยา ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการบริหารจัดการที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษา เพื่อสร้างบุคคลที่มีความรู้ความสามารถให้เป็นอนาคตของชุมชนและประเทศชาติสืบไป